สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนผู้ติดตาม สุดดาวจนสตาร์ลาวประตูชัยพี่น้องเออมานี่ฮอดเวลาแล้วเด้อ ลาวประตูชัยกับดาวจนสตาร์สิออกอาการแล้วพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็เก่งอยู่พี่น้อง จักแม่นได้จักหลุดจักนั่นดอกว่าท่านเห็นว่าท่านได้เบิ่งอีกเทื่อนึง แต่หูจักว่าเก่ง ดีใจนำพี่น้องอยู่เด้อผู้ใดติดตามก็ได้อย่าลืมว่า ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำบอกหมู่มาเบิ่งหลายๆพี่น้อง ให้ ได้ สร้างรายได้นำเพิ่นได้แน่ไปโดนเฮ็ด จัดโดนละแฮงบ่มีคนหลายปานใดแต่ว่า เลขเบอร์เดินดีดีเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าคนหน่อยพี่น้องจักเป็นจังได รายวันไหม ก็มีหลายรายการให้เบิ่งอยู่เด้ล่ะ รัฐบาลก็มี ลาวพัฒนาก็มีฮานอยก็มี มาเบิ่งมื้อละ3 4 5รายการ10รายการพุ่นนี่พี่น้อง10กว่ารายการพุ่น จะจัดอยู่นี่ ชุดลาวประตูชัยก็หารายการ ชุดลาวสามัคคีก็หารายการฮานอยก็หาคือกัน ก็มีลาวประตูก็มี ลาวพัฒนากับรัฐบาลเสริมอีกเนาะพี่น้องเนาะหลายรายการอยู่ ให้พี่น้องได้เบิ่งจุใจอยู่พี่น้องได้รุ่นมดมือมดเว้นพี่น้อง แต่อันนี้เป็นของยามกลางคืนนะพี่น้องเด้อนี่ของ ยามมื้อเช้าตี 5จังเห็น ของลาวประตูชัย ตี 5 ครึ่ง ไอ้ ดาวจนสตาร์กับ6 ทุ่มครึ่งพี่น้องเบิ่งก่อนอยู่นำกันในกลุ่มเดียวกัน มาคนละสายพี่น้องแต่หังมาจัดเข้าหากัน ว่าเห็นหลายรายการอยู่แต่หังมันหังบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย ไม่มีเวลาสิจัดให้จัดหาให้ ถ้ามีเวลาก็สิ จัดหาให้อยู่ดอกพี่น้องรอจักหน่อยเบิ่งอีก จักวางก่อนถ้าเทียมีเวลาถ้าเทียมีโอกาสนะพี่น้องเอาไปเบิ่ง ดาวจนสตาร์ลาวประตูชัยต่อเลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องป้องไปบานี้ไป มาต่อ ดาวจนสตาร์กับลาวประตูชัยกันนะพี่น้องเนาะ มาแล้วมาแล้ว มื้อเช้านี่ก็เดินดีอยู่พี่น้องดาวจนสตาร์ ได้สองลูดพุ่นน่ะ ลาวประตูชัยก็เข้าสามลูดอยู่พี่น้อง หารายการ สี่รายการได้สามลูดเข้าสอง เข้าสอง จะได้สามลูดบ่เข้าสองเนาะของ สุดลาวประตูชัยดาวจนสตาร์อันเดียวมากเข้าสองลูดเลยพี่น้องเก่งมื้อวานนี่ มื้อเช้ามื้อเช้า ดาวจนสตาร์กับ6 ทุ่มครึ่งนะพี่น้อง อยากรอบดึกแหน่จักหน่อยรายการดีๆก็ได้แต่ว่าหัง ตื่นทันบ่พี่น้องตื่นทันกะ เอาโลดเด้อพี่น้องเด้อคันผู้ตื่นบ่ทันกะกดทิ้งไว้ซื้อทิ้งไว้ ดาวโจรสตาร์เบิ่งของวันที่19ก่อนพี่น้องก่อนสิเบิ่งวันที่20ก็ คู่วิ่งเด่นเก่าล่องหนึ่งเข่าทั้งหนึ่งทั้งเก่าพี่น้องได้4 9ลูด01ลูด ลาวประตูไส้หลุดไป สันติภาพ เด่น6เด่น7ล่อง6วิ่งคู่วิ่ง6 7พี่น้อง เข่าทั้ง6ทั้ง7ทั้งคู่เลยพี่น้องได้06กับ57พี่น้อง2ลูดบนล่าง ประชาชนลาว เด่น4กับเขา4แล้วพี่น้อง ได้41ไอ้ได้14พี่น้อง ลาวเอกตา หลุดได้พี่น้องได้ลาวเอกตาห่วย เอกตาบ่ได้หลุดไหมพี่น้องเอกตากับเขาโอ้ยเริ่มเบิ่ง เอกตากับเขาตัวสำรองพี่น้อง เด่นเก่าร่อง7ได้7ได้71พี่น้อง โอ้ย ลาว ประตูไส้ชุดลาวประตูไส้ได้4ลูกตัวนี้น้องเนาะพี่น้องเนาะอ้าวพี่น้องมาเบิ่ง ลืมเบิ่งบ่ครบพี่น้อง โทษหลายๆ ได้4ลูกลาวประตูไส้ ดาวโจรได้2คุ้มค่าเนาะพี่น้องเนาะบาดนี้มาเบิ่ง ของวันที่20กันพี่น้อง ดาวโจรสตาร์ วันที่20มกราคม2568นี่7กับ8นี่ลงอยู่ว่าเศร้าพี่น้องเอ้ยลง เขียนแต่6 7อยู่นี่68พี่น้อง จับคู่ดาวโจรสตาร์วันที่20มกราคมมื้ออื่นเช้าพี่น้องจับคู่ 45 45 24 14 14วิ่ง วิ่ง14 14วิ่ง วิ่ง14กลม14ล่อง24ล่อง45คู่วิ่งเด่น4ล่อง1 ลาวประตูชัย ประตูชัย ลาวประตูชัย ประตู เขียนบ่งามพี่น้อง มาโค้งมาเข่ง ประตูชัย จับคู่ ประตูชัยจับคู่ 28 20 32 วิ่ง วิ่ง 20 20 วิ่ง กลม 20 รอง 28 รอง 32 คู่วิ่งเด่น 2 รอง 0 ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ สันติ สันติภาพ ภาพ จับคู่ สาวจับคู่ 8 84 78 78 17 วิ่ง วิ่ง 78 วิ่ง 78 78 วิ่ง กลม 78 รอง 84 รอง 17 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 7 ประชาชนลาว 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 จับคู่ 05 08 08 45 45 วิ่ง วิ่ง 08 วิ่ง 08 กลม 08 รอง 05 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 0 ลาวเอ็กต้า ลาวเอ็ก เอ็กต้า เอ็กต้าจับคู่ 95 96 83 วิ่ง 96 วิ่ง 96 วิ่ง กลม 96 ร่อง 95 ร่อง 83 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 6 กลุ่ม กลุ่ม 66 9 3 4 9 8 2 2 3 8 ไล่ บ่สัตว์นะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทางสิหมดคือกันเลยก็ได้ สีแดงนี่ แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไผเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกันมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งนี่แหละพี่น้องโอ้บ่แม่นแม่ลืมบ่แม่นลาวสามัคคี มื้ออื่นเช้าพี่น้องมื้ออื่นเช้า เริ่มแรกกันมัน ดาวโจนส์สตาร์ละพี่น้อง6 ทุ่มครึ่ง6 ทุ่มนี่ละ ดาวโจนส์สตาร์วันที่20มกราคม2568พี่น้องมื้ออื่นเช้า จับคู่45 27 14วิ่ง14กลม14ล่อง45ล่อง24คู่วิ่งเด่น4ล่อง1ลาวประตูชัย28 20 32วิ่ง20กลม20ล่อง28ล่อง32คู่วิ่งเด่น2ล่อง0ลาวสันติภาพ84 78 17วิ่ง78กลม78ล่อง84ล่อง17คู่วิ่งเด่น8ล่อง7ประชาชนลาว05 08 45วิ่ง08กลม08ล่อง05ล่อง45คู่วิ่งเด่น8ล่อง0ลาวเอกตา95 96 83วิ่ง96กลม96ล่อง95ล่อง83คู่วิ่งเด่น9ล่อง6เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคดีโชคดีกันเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆปังๆกันพี่น้อง เฮงๆปังๆกันเด้อ เงินนองทองไหล อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันใหม่มื้ออื่นสุดนี่คือเก่าพุ่นล่ะพี่น้องเวลาเก่า สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี